7บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามสุตังเอกังสมย,ยังภะควาสกเกสุวิหารติกปีรวัตถุสมิงมหาวเนมหัตาพิคุสังเคนาสติปัญจามตเตหิพิคุสตหิสเพหิวอรหันเตหิทัส,ทห,ททาสาหิจะโลกธทาตุหิเทวตาเยภุญเยนัสันนิปติตาโหติภะคาวันตังทัศนายพิคุสังคันจอะอัทโคจะตุนนางสุทาวา สก,กายิกานางเทวานางเอตัทะโหสีอะยังโพภะเข้าวาสกเกสุวิหารติกะปีรวะวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสาธิงปัญจมตเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิทาสาหิจะโลกทาตูหิเทวตาเยปุญเยนะสันนิปฏิตาโหติภะเขวันตังทัศนายาพิคุสังคันจะยันูณะมายมปิ เยนาภาควาตเตนุปัสสังกเมยามะอุปัสสังคมินตาวาภะคะวะตสันติเกปัเจกะคาถาพาเสยามาติอะทะโคตาเทวตาเสยยถาปีนามะพระละวาปุริโสสัม,มัชิตังวาพาหังปัสสาเรยยะปัสสาริตังวา พาหังสัมมิเชยยะเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาพาาะตระคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัทาโคตาเทวตาพระเขาวันตังอภิวาเทวตาเอกามันตังอัทังสุเอกมันตังทีตาโขอเอกาเทวตาพระคขวะโตสันติเกอิมังคาทางอาภาสิ มหาสัมมโยปะวานัสมิงเทวกายาสัมมาคาตาอาคัตตมมหาอิมังธรรม,มสัมมายังทักขิตาเยวะอปปาราชิตสังคันติอาทัคโอ,อปปาราเทวตาพระคาวโตสันติเกอิมังคาทางอาภาสิตต,ะตะพิขโวสัมมตาตหังสุจิตตังอัตโนออชูกามะกลางสุ สารถิวัณเนตานิฆะหหตาวาอินทาริยานิรคขันติปันทิตาติอาทะกโออปาราเทวตาพระคขวตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเชวตาวาคีลังเชวตาวาปร,รีคงังอินทัคีลังโอหัจจับมะเมชาเตจารันติสุทาวิมะลาจากโคมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาทัคโอปปาราเทวตาภคะวะโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเยเกยจิพุทธังสรนังคาตาเสนะเตคมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปูเรนสันติติอาทัคโขภคะวาพิขูอามันเตสีเยบุญเยนะพิขเวทะสาสุโลก,กทาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติตถาคาตังทัสสายะพิขูสังคันจะเยปิเตพิขเวอาเหสุงอาตีตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระคขวันตานังเอตัปปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยะถาปิมยหังเอตารหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติ อานาคาตามัานาังอรหันโตสัมมาสัมพุธทธาเตสามปีพระเขวันตานางเอตัปปะระมาเยว,วเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยะถาปีมยหังเอตาระหิอาจิาจกิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตติยสามิพิขเวเทวกายานังนามานิ เทศิสามิพิกาเวเทวกายานังนามานิตังสูนาทาสาทุกลังมานาสีกโรทะภาศิษสามีตีเอวันพันเตติโขเตพิกาเวพระเขวะโตปัจจโสสุงพระเขวาเอตาทาโวจะสีโลกามนุกัสามิยัตถาภูมิมาตาทศิตาเยสิตาคิริคัพพรังปะหิตตาสมาหิตา อูทูศีหาวสัสสลีนาโลมะหังสาภิสัมพุนูโกทาตามะนะสาสุทธาวิปสัสสนมะมนาวิลาพินโยปัจจสเตยตวาวณีกัปปิระวัทเวตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกศสาสเสนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิคโวเตจะอาตัปะมะกรุงสุตวาพุทธสศา,าสนางัง เตสัมปาตุระหุยานังอะมนุษณาทัศนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอกีสหัสสานังอะมนุษณานมัทสุงอะเปเกนันตมัทธคุงที่สาสภาพุ้ดาุงตันจัดสับพังอภิญญายะวักขิตวานัจคุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาทภพิขโวเยโวหังกิตยิสสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตาหัสสาวยาขาภุมมากาปิเลวัวาอิทิมัโตชุติมันตว,ว,นวันวันโตยัสสินุ โมทัมนาอภิการมุงพิกุนังสมิติงวนังฉะสาหัสสาหิมวตายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสสิโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวนังสาตาขีราติสาหัสสายะขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัสสิโนโมทัมนาอภิกามุพิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระระสาสาหัสายขานานัตตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวันาวันโตยะสสินูมทามนาพิการมงพกคุนังสามิติงวานังเวสามิตาปัจจสตายาขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวันาวันโตยะสสินูมทามนาพิการมงพิคุนังสามิติงวานังกุมพิโรราช่าฆาฮิโกเวปุลัสสิเวสานังพินโยนางสตตะ สหัสสังยัานางปะญิปุรูปาสติกุมพิโรราชาฆาฮิโกโสปาคาสาม,มิติงวนังปุริมันจัตที่สังราชาท่าตารัตโถปัสสติคันทพานางอธิปติมหาราชายัสสศิโสปุตตาปีตสัพพะวอินทานามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วนาวันโตยัสสิน โมทัมนาอภิการมุงพิกุนังสามิติงวันังทักขีนันจะที่สังราชาวิรุษโหตับปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสศิโสบุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิติมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสิโนโมทัมนาอภิการมุงพิกุนังสามิติงวันังปัจชิมันจะที่สังราชาวิรูปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสศิโส อุตตาปีตัสสัพหาโวอินทานามามหัพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาว,วันโตยสัสสินโนโมทัมนาอภิกามุงภิกุนังสาม,มิติงวนานังอุตตรันจัดที่สังราชาวิกุเวโรตับภะสาสติ ยาขานังอธิปติมหาราชายาสศิโสอุตาปิตัสสะพะฮาโวอินทานามามหาพลาอิทิมันตชุติมันตว,วนาวันโตยาสสิโนมูทัมนาพภิกรรมูพิกุนังสาม,มิติงวนังปูริมาทิสังทาตารัตโถทักขีเนนาวิรุธาโกปัจชิเมนาวิรูปคโคกุเวโรอุตรังทิสังจะตาโรเตมหาราชาสัมมันตาจะตุโรทิสาทันทันละมานาอัดถังสุ วเนกาปิลว,วัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามะเชตโทจะก,กิน,นุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตะเซโนจะคันทัโพนโะรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวะติมพารูสุริยวัชชา,าเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหาราชุพิมูทมามนาอภิกรรมุพิคุนังสัมิติงวานังอธา,าคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตัชากากัมพัตรัสตตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาท่ตตรัฐาจะอาคูนาคายาสสิโน เราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวานังเยนาคะราเชสหาสาหารันติทิพาทิชาปักคิวสุทธะจักโกเวหายสาเตวะนะมัชชะปะตาจิตาสุปนาอิติเตนะสับนามังอภยันตธานาคราชาณนะมาสิ สุปันนาโตเขมามากาสีพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปะวะหายันตานาคาสุปันนาสาระณะมาังสุพุทังชิตาวะชิรหัตถทนะสัมมุทังอสุราสิตาภาตาโรวาสาวัเตเสตีอินอิทิมันโตยะส,สินูกาลกัญชามหาพิสมาอสุราทานวีคษา เวปจิติสุจิติจะปหาราโทณมุจีสหะาสาตันจ่าพาระลิปุตตานังสัพพีเวโรจานามกาสันนายิตวาพระลิงเสนังราหุพัฒมุปาขมุงสัมะโยธานิพัทันเตพิกุนังสม,มิติงวานังอาปูจเทวาปัทวีจเตโชวาโยตธา,าขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจ่ยะ สสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสิโนทัเสรตทาสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมโตวนาวันโตยะสิโนโมทัมนาอภิกามุภิกุนังสมิติวานังเวณทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะสุดจะทุเวยมา จันทัสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขา,านิปุรคิตาอาคูมันเทวาลาหกาวสูนางวา สาวูเชตโถสโกโปาคาปุรินทะโถท่าเศรีทาเเ่ทาสทากายาสาเพเนานาัตวัน,นิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนโมทามานาัมนาภิกขมงภิกขุนังสม,มิติงวะนางอาทาคูสาปูเทวาชะละมคิสีขาริวะอรินทกาจะโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสาหธรรมมาจะอจุตาจะอเนชากา สุเรยะรูจิราอาคูอาคูวาสาวะเนสินูทเสเตทัศธากายาสาเพนานัตตะวนันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันนวันโตยะส,สินูโมธามานาอภิกามโภิกุนังสมิติงวานังสัมมานามหาสัมมานามานุสามานุสุตตมาคิธาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอาทาคูหะระโยเทวาเยจโลหิตตวาซิโนปารคา มหาปารคาอาคูเทวายัสาสินูทเศเตตทัสธากายาสาเพน,นานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสาสินูโมทามานาอภิกามงคพิคุนังสม,มิติงวานังสุก,กาการุมหาอารุณาอาคูเวคะนัสาสหาโอทาตักขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธมัตตาหาระ คชามิสากาจะยัสสินทะน่า,นายังอาคาปชุนโนยทิสาพระวิสันสติท่าเสเต,เตีทัสทากายาสาเพนานะตตันนิโนอิทิมันโตชุติมตววนาวันตุยัสสิโนโมทาัฟมานาอภิกามงพิคุณังสามิติงวานังเคมิยาตุสิตายามากัตทากาจะยัสสินสัมพิตตกา ลามาเชิดถาโชตินามาจะอาสวานิมมานะรติโนอาคูอาทาคูปรานิมิตาท่าเตีทัาสทากายาสัเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะสสินโนโมทามานาอภิกรรมพิคุณังสัมมิติงวะนังสัเทเตเทวะนิกายาสเพนานตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยทิสาสหะ ปวุทธชาติมัคคีลังโอคติน,นะมะนาสวังทักเขโมฆาตารังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุพมาประมะโตจะอุตตาอิทธิมาโตสหะสันนางกุมาโรตินโสจะโสปาคาสัมิติงวานางสหัสภัมมะโลกานังมหาพามาพิตินทติ อุปป,ะปะนันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทาเชตถอิสาราอาคูปัจีกะวะสวตินูเตสัจ,จะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเททเวสะพมเกมาราเสนาอภิกามิปัสสกันนะหัสสามันทียังเอถาคันนะหัตถพันทะถะ ราเคนะพันธมทัทโวสัมันตาปริวาเรทธะมาวูมุนจิทะโกจินงังอิติตัตถะมหาเสนโกนณนหาเสนงังอะเปสยัยปานินาตาลมาหัจจะสรังกันตะวานะพีระวังยะถาปาวุสโกเมโคธานายันโตสวิชุโกตทาโสปัจจุทาวติสังกุธโธอสยยังวเส ตันจะสสพังอภิญญายะวาวัขิตวานจาจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกีสาสเนรเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาทาพิขโวเตจะอาตับปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสาสนังวีตาราเคหิปากามุงเนสังโลมมปิอิชยุงสัพเพว,วิชิตสังคามะพยาตีตายัสสิน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะนีสุตาตี